ติงหน่อยนะมาหน่อยน้อง
เออข่อย
ดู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 
บ่ได้บอกเล่าไหม
ตะติงหน่อยละมาหน่อยน้องแนง สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ หลังจากคลอดน้องแล้วเนาะ พี่บาคินนะครับ ตอนนี้ก็ เหนื่อยมากแล้วก็ กำลังนั่งกินข้าวแล้วก็เลี้ยงลูกไปด้วย เดี๋ยวยังไง ลองมาตามติดนะครับชีวิตคุณพ่อคืนแรกของผมนะครับจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ คืนแรกเป็นยังไงตอนนี้ผมคิดว่ายัง พอไหวอยู่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกันครับวันนี้เดินทั้งวันแล้วก็เพิ่งได้ทานข้าว เมียก็ยังไม่อาบน้ำนะครับแต่ผมอาบแล้วแล้วก็ไอ้ตัวน้อยดู ตัวเล็กดูตัวเล็ก ดิ้นเดวเดว กินไหมลูก กินพริกไหม อร่อยนะ อะไรอะลูก อ้าวร้องแค่เนี้ย
ร้องอะไร
ร้องเพลงเหรอครับ
สายชาร์จไฟของแม่ไหม
ของพ่อของพ่อ
อะไร ร้องแง
ร้องแงขึ้นมาเฉยๆงง พ่องง พ่องงอะไรของหนูอ่ะ หิวอ่ะ ทั้งวันไม่ได้กินข้าว แบบ ตื่นเต้นกินมาม่าก็กินมาม่าครับถ้วยหนึ่ง หิวมาก
ที่เข้ามาคนแรกเนี่ยมาต่อยที่หน้า
เอาลูกขึ้นมากินนมครับตอนนี้กี่โมงแล้วนี่แม่ ภารกิจคืนแรก 2 ทุ่ม ตอนนี้2 ทุ่มนะครับลูกกินนม คือบางทีลูกไม่ตื่นเนาะ นอนหลับก็ต้องปลุกมากินนมนะครับ <laughs> ชอบแกล้ง แกล้งแล้วร้องไห้ชอบ เรื่องจริง
ของมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับที่มาของคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในห้องสืบสวน
หน้าลูกตกใส่ตาลูกเนี่ยอันตรายนะไม่ทำแบบนี้อะไรที่
3 ทุ่ม
เขาคงมาล็อกได้แล้ว
ง่วงนอนแล้ว 3 ทุ่ม 3 ทุ่มตอนนี้อารมณ์เหมือนแบบว่า เที่ยงคืน <laughs> ง่วงนอนมาก อาจจะเป็นเพราะเพลีย คุณเมียก็ยังนอนไม่หลับ รอให้นมลูกนะครับกำลัง เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อยู่ก็เลยยัง ห่วงๆอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวอัปเดตต่อ อะไรอะลูก นอนยกขาทำไมลูก เหยียดออก
แต่มากินแต่ไม่ขี้ใช่ไหม
ยังเลยแม่
แต่ว่าขี้ตั้งแต่แรก
นอนไงไม่เหยียดขาลูก
อยู่นี่เราไม่มีสำลีไม่ใช่บอก ฮะ
อะไรนะ
อยู่นี่ยังไม่มีสำลีใช่ไหม
สำลี สำลีพ่อเห็นอยู่ไหนวะ
เพราะว่าเผื่อลูกขี้มันต้องเช็ดด้วย
เหยียดขาลูก เหยียดขาลูก
อยู่ในรถ
4 ทุ่ม เอาลูกตื่นกินนม รอบที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าพ่อกับแม่สภาพแบบว่า คุณแม่ก็นอนหลับแล้วเมื่อกี้ก็ได้ปลุกกันขึ้นมานะครับ โอเค เดี๋ยวดูกันต่อ ว่าไงครับวิวาคินครับ ว่าไงครับ ไม่หลับไม่นอนเหรอครับ โอ้ย ดิ้นเดี่ยวๆเลยครับ ว่าไงครับ ว่าไงครับพี่วาคินครับ ง่วงไหม
ง่วง กำลังจะหลับลูกก็ร้องแอะนะลูกเนาะ
<laughs> นึกก็ร้องแงแงแง แน่นอนไม่ถึง15นาที
เหรอ
พอเมื่อกี้พ่อนอนไม่ถึง 15 นาที
ไม่ใช่แม่นึกว่าแม่นอนไป
แม่นอนนานอยู่
อืม
เอาถ้าเอาออกมา เหมือนดูที่จุดแอร์ลงจาม จามฟิตฟิต ว่าไงว่าไงพี่วาคินว่าไงครับ ตื่นมาเตะบอลไหมล่ะถ้าไม่นอนนะเอาไหม ฮะ ถ้าไม่นอนก็ตื่นมาเตะบอลเอาไหมล่ะ เอาไหม พ่อก็ง่วงแม่ก็ง่วง ลูกก็อยากเล่น นอนนะพ่อปิดไฟนะ นอนนะครับ ถ้าไม่นอนก็ตื่นมาเตะบอล <laughs> ปิดไฟครับ เอา จะร้องไห้หรือจะจามลูก ไม่ต้องเช็ดต้องอะไรก่อนไหม
ไม่เอาน้ำฉีดแล้วเป็นแค่ไอ้ เยี่ยวเฉยๆ
ว่าอยู่ทำไมร้องไห้บ่อย ที่ไหนได้เพราะอ้อมเปียกนะครับ จะตีหนึ่งแล้ว ตาเอ๋นอนได้แล้วครับ
ลองดู
หลับแล้วทีเนี้ย โอเค ตอนนี้เวลา6 โมงเช้านะครับของ วันที่1 กันยาเนาะ เมื่อวานก็ วาคินเพิ่งคลอดนะครับแล้วก็ เหตุการณ์เมื่อคืนต่างๆนานาก็ลองทำดูนะครับ บันทึกไว้ เหนื่อยอยู่เนาะ ตอนแรกร้องไห้บ่อยมากเลยช่วงเที่ยงคืนเนาะ 5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนึกว่าเอ๊ะอะไรวะ ร้องไห้บ่อยมาก ก็เลยดูที่ผ้าอ้อมครับผ้าอ้อมเปียกหลังจากนั้นก็หลับยาวเลย นะครับไม่รู้ว่า แม่ได้ตื่นมาป้อนนมกี่รอบไหมเมื่อคืน นี่ตอนนี้แม่กับลูกนอนอยู่นะครับ โอเค รอดอยู่เนาะคืนแรกรอดอยู่ ถึงจะรอดแบบ สะบักสะบอม ก็เถอะนะครับ โอเคงั้นคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย ดูครับทุกคนเช้านี้นะครับ ดูอากาศ มุมสูงเนาะของยโสธร หมอก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับสวยมาก เหมือนไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดเลยเนาะ อารมณ์เหมือนไปเขาใหญ่ไปอะไรเงี้ย